นั่นโมหรือเปล่าอ่ะจ๊ะ
แม่จะใช้โมได้ยังไงโมเขาไปซื้อผ้าอ้อมให้หลานอยู่
แต่แม่ว่ารูปทรงคล้ายโมมากๆเลยนะจ๊ะ
ไม่ใช่หรอกแม่โมเขาไม่ใช่คนแบบนั้นไปเถอะ
โม
แม่
โม
มีอะไรโม
เปล่าค่ะพี่นุก สงสัย หูคงจะแว่วไปนะคะ เหมือนมีใครมาเรียกโมเองก็ไม่รู้อะ
พี่ไม่ได้ยินนะไม่มีอะไรหรอกมั้งเราต่อไหม
โม
แม่ไปเรียกสุ่มสี่สุ่มห้าแบบนั้นได้ยังไง แม่เดี๋ยวแม่กลับไปก่อนนะเดี๋ยวให้นมหลานแล้วก็พาเข้านอนเลยเดี๋ยวฟุกตามไป นะ
จ้ะ ถ้าไม่ใช่โมก็ดีไปนะลูก แต่ถ้าใช่ก็คุยกันดีๆนะจ๊ะ
เออ พี่นุกคะเดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ ฮัลโหลค่ะที่รัก
ที่รักอยู่ไหนเหรอ
ก็ ออกมาซื้อผ้าอ้อมให้ลูกไงคะ
อ๋องั้นเดี๋ยวรออยู่ที่บ้านนะ
ค่ะเดี๋ยวรบกวนให้แม่ของคุณเนี่ยช่วยดูลูกไปก่อนนะฉันจะรีบกลับค่ะ
ครับ
เรียบร้อยแล้วค่ะพี่นุก
ลูกโป่งไหมครับม่อนขายลูกโป่งครับลูกโป่งไหมครับ
น้อง
ครับ
ลูกโป่งนี่ขายยังไงอะ
ลูกละ20ครับ
ลูก20เหรองั้นเดี๋ยวพี่เหมาหมดเลยเดี๋ยวพี่ให้10,000
เฮ้ยจริงเหรอครับ
แต่ว่าพี่ขอยืมชุดด้วยนะ
อืมได้ครับ
แค่แดง
เฮ้ย
เล่นเกมกับม่อนไหมครับ แค่ตอบคำถามมีของรางวัลใหญ่อยู่ในนี้ด้วยนะ
ยังไม่เอาดีกว่าค่ะ
ไม่เอาหรอแต่ว่าในลูกโป่งเนี่ยมีทองด้วยนะครับ
ทองเลยนะ น่าสนใจนะเดี๋ยวถ้าได้อ่ะพี่ให้หนูเก็บไว้เลยดีไหม เล่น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 เอามาถามมา
เล่นนะเล่นนะมากันที่คำถามแรกกันเลยคำถามง่ายๆแฟนของคุณทำงานอะไร
โหย ง่ายมากเลยแฟนผมอ่ะเป็นพนักงานบัญชีช่วงนี้เธองานยุ่งไม่ค่อยมีเวลาเจอกันหรอก
ถูกไหมครับคุณผู้หญิง
ถูกต้องค่ะ
เกมต่อไป มา
งั้นไปเลยที่คำถามต่อไปกันเลย คุณกับแฟนคบกันมากี่ปีแล้วและเจอกันที่ไหนครับ
อุ้ยแค่เดือนเดียวเองตอนนั้นน่ะเจอเธอที่ห้างแห่งหนึ่งเธอกำลังเลือกผ้าอ้อมให้กับหลานอยู่เลย ใช่ไหม เป็นอะไร
เปล่าค่ะที่รัก
ถูกไหมครับคุณผู้หญิง
ถูกต้องเลยค่ะ
ถูกต้องงั้นรับไปเลย
ทองจริงด้วยที่รักสวยมากเลยอะ
ยินดีด้วยนะครับคุณผู้ชาย
พี่นุกพี่ทำบ้าอะไรของพี่เนี่ยคะไหนเมื่อกี้เราสองคนคุยกันแล้วไงถ้าเกิดว่าได้ของพวกนี้มาพี่จะเอาให้หนูไม่ใช่เหรอ
เดี๋ยวใจเย็นๆเดี๋ยวพี่เก็บให้ก่อนเดี๋ยวให้หนูนะเล่นเกมเสร็จแล้วค่อยให้
งั้นอย่ารอช้าไปที่คำถามที่3กันเลยมีของรางวัลรออยู่นะครับ มากันที่คำถามที่3กันเลยนะครับคุณสองคนแต่งงานกันหรือยังครับ
เพิ่งคบกันแค่เดือนเดียวเอง แต่สิ้นปีนี้มีแผนแน่นอน ผมจะขอเธอแต่งงานครับ
แหมที่รักก็แต่งงานเนี่ยฉันก็อยากแต่งอยู่หรอก แต่ว่าเราเพิ่งคบกันเองนะคะพี่นกเราสองคนคบกันแบบนี้ก็ดีอยู่แล้วนี่คะ
รางวัลต่อไปนี้เหมาะสมกับคุณสองคนมากเลยงั้นม่อนจะแจกรางวัล
แหวนเพชร
แหวน
แหวนเพชรเลยอ่ะพี่นก
แหวน แหวน
สวยมากเลยอ่ะอุ้ยกี่กะรัตเนี่ย
สวย โม แต่งงานกับพี่นะ
แหวนสวย
ชอบไหม
รางวัลต่อไปนี้เป็นรางวัลที่ใหญ่ที่สุดของเกมนี้ม่อนให้คุณสองคนฟรี
ฮะ
นี่พี่นกเดี๋ยวฉันเก็บเองพี่ นี่มันเบอร์โทรศัพท์นี่คะ
โทรไปเลยครับคุณผู้หญิงรางวัลใหญ่รอคุณอยู่
รางวัลใหญ่เลยล่ะคะ
ป้าแน่นอน
เดี๋ยวฉันโทรเองพี่
อุ้ย
โทรศัพท์อยู่ไหนอะอยู่นี่
เร็ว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 โทรเร็วเร็ว
สวัสดีค่ะ ฉันเป็นทนายที่จะจัดการเรื่องการฟ้องหย่าของคุณกับสามีค่ะ
อะไรนะคะ ทนายอย่างนั้นเหรอคะ พี่ปุ๊ก
เราหย่ากันเถอะโม
รางวัลทั้งหมดเนี่ยพี่ให้โมเอาไปเลย ทองเนี่ยพี่ตั้งใจจะซื้อให้เป็นของขวัญอยู่แล้ว
ส่วนแหวนอ่ะ มันคงไม่มีความหมายกับเราแล้ว แล้วลูกอ่ะ พี่จะดูแลเอง
ต่อไปนี้เราสองคนอ่ะจบกันแค่นี้
ฮะ คุณมีลูกแล้วเหรอ
แม่คะ น้ำลูกแม่
ไม่นะ น้ำจะอยู่กับเราถ้าหนูคิดถึงหนูก็มาหาได้ แต่แม่จะไม่ยอมยกน้ำให้
แม่คะหนูผิดไปแล้วจริงๆอะค่ะแม่หนูขอโทษนะคะหนูจะไม่ทำแบบนี้อีกอะหนูขออุ้มลูกหน่อยนะคะ
ไปเถอะแม่
ไม่นะถ้าหนูรักลูกจริง หนูจะไม่ทำแบบนี้เลย
ไปกันเถอะครับแม่
น้ำลูกแม่ พี่นุคะ พี่นุห้ามทิ้งโมนะคะ เราสองคนจะแต่งงานกันใช่ไหมคะพี่นุใช่ไหมคะ
โมโกหกพี่ เราเลิกกันเถอะโม
พี่นุพูดแบบนี้หมายความว่ายังไงอะ พี่นุจะทิ้งโมอย่างนั้นเหรอพี่นุจะทิ้งโมใช่ไหมอะ โมก็ไม่เหลืออะไรแล้วอะสิ งั้นของทุกอย่างเนี่ยเอามาให้โมเลยนะมาเลยนะ
พี่เป็นคนเล่นเกมของทุกอย่างพี่จะเก็บไว้เอาแหวนมาด้วย เอามา
พี่นุ ทำแบบนี้กับโมได้ยังไงอะพี่นุทำแบบนี้กับโมได้ยังไงอะเอามาเลยนะ
หนูคะ เราไปหลอกผู้หญิงคนอื่นดีกว่าค่ะเพราะอย่างผู้หญิงคนนี้มันเหลือแค่ตัวละ
หมายความว่ายังไงอะคะพี่นุ พี่นุมีเมียแล้วอย่างนั้นเหรอ พวกแกสองคนรวมหัวกันหลอกฉันใช่ไหมทำแบบนี้ได้ยังไงอะพี่นุ
จะบอกให้เอาบุญนะพี่นุกอะเป็นสามีฉันเองฉันให้เธออะใช้ฟรีมานานแล้วส่วนตอนนี้ขอคืนแล้วกันนะเพราะเธอเหลือแค่ตัว ไปเถอะค่ะที่รัก
<laughs>
ฉันมันผิดเองที่เลือกทำในสิ่งที่ผิด
แล้วลูกอ่ะ พี่จะดูแลเอง
ต่อไปนี้เราสองคนอ่ะจบกันแค่นี้
สุดท้ายก็ไม่เหลืออะไรเลย
กับข้าวได้แล้วครับ
เดี๋ยวนะช็อป มาม่านึ่งอีกแล้วเหรอ นี่ช็อปจะประหยัดไปถึงไหนเนี่ย ไอ้กินมาม่าจนหน้าเนี่ยจะเป็นมาม่าอยู่แล้วนะช็อป อุ้ยเบื่อมากเลยเนี่ย
แต่ไอ้ มาม่าจานเนี้ย ช็อปตั้งใจทำให้มากเลยนะแล้วอีกอย่างหนึ่งช็อปอะรู้นะว่าไอ้รักสุขภาพ มาม่าหนึ่งจานเนี้ยไร้น้ำมันนะไอ้
ไรน้ำมันเหรอ แล้วมันน่ากินตรงไหนช็อป ไม่มีดีกว่านี้แล้วเหรอ ไอไม่อยากกิน ไอเบื่อมากเลยไอมาม่าเนี่ยรวมถึงเบื่อช็อปด้วย วันนี้ไอไม่นอนบ้านนะ ไอจะไปนอนกับแม่ แล้วก็ไม่ต้องตามด้วย เข้าใจนะ
ไอ้ เดี๋ยวก่อนสิไอ้ ช็อปยังไม่ทันได้บอกข่าวดีไอ้เลยนะไอ้
ฮะ แล้วตอนนี้อ่ะ แกก็ออกจากบ้านเขาแล้วก็ไปอยู่กับแม่งั้นเหรอ
ก็เออดิ ฉันไม่ได้ไปนอนบ้านแม่หรอก ฉันไปเปิดโรงแรมนอนอ่ะ ฉันไม่อยากให้แม่รู้ว่าฉันกับแฟนมีปัญหากัน
อะไรของแกเนี่ยฉันงงไปหมดละตอนแรกก็รู้ว่าเขาเป็นแค่เชฟร้านอาหารบอกว่าฉันรับได้ฉันรับได้พอมาตอนเนี้ยกลับบอกว่ารับไม่ได้ซะงั้นฉันละงง
ก็ไอตอนแรกตอนที่จีบกันใหม่ๆเนี่ย เขาเป็นเชฟโรงแรม5 ดาวเลยนะแก แต่ไอตาคนเนี้ยเป็นเชฟอินดี้กินอุดมการณ์ไม่พอใจอะไรก็ลาออกเปลี่ยนไปกี่ที่ละ ฉันละกลุ้มใจจริงๆเลยเนี่ย จะมีความมั่นคงในชีวิตไหมก็ไม่รู้
โอ้ยใจเย็นนะเพื่อนสาว แล้วแกทำไงต่ออะ
ไม่รู้เหมือนกันฉันเครียดหมดแล้วเนี่ยฉันกลุ้มใจมากเลยแก อีกอย่างฉันไม่อยากให้แม่รู้ด้วย
งั้นเอางี้ไหม แกไปอยู่กับฉันก่อนจะได้ไม่ต้องเปลืองค่าเช่าโรงแรมแล้วก็ถ้าสบายใจอ่ะค่อยกลับก็ได้
พูดแล้วนะ
พูดแล้วจ้ะ
น่ารักที่สุดเลยเพื่อนสาว
งั้นตอนนี้ไปกินข้าวที่แคนทีนก่อนไป
ก็ดีนะ ดีกว่ากินมาม่านึ่ง
ฮะ อะไรหนึ่งหนึ่งนะหนึ่งสอง
ไม่มีอะไรอ่ะหิวแล้ว ช็อป ช็อป ช็อปมาที่นี่ทำไมอ่ะ
ไอ้
ช็อปกลับไปเลยนะช็อปจะมาทำให้ไอซ์ขายหน้าใช่ไหมช็อปรีบกลับไปเลยนะรีบกลับไปเดี๋ยวนี้เลย
ไอ้ ชอบทำมาม่านึ่งมาฝาก มาม่านึ่งไร้น้ำมันเหมาะสำหรับคนรักสุขภาพแบบไอ้นะเนี่ยชอบคิดถึงไอ้มากเลยไอ้ไม่ยอมกลับบ้านเลยอ่ะเอามาม่านึ่งไปกินนะ
ไม่เอาอะช็อป ไอเบื่อมากเลยไอ้มาม่านึ่งเนี่ยแล้วว่าช็อปรีบกลับไปเลยนะอย่ามาให้ไอเห็นหน้าอีก จนกว่าชีวิตช็อปจะดีขึ้น กลับไปได้แล้ว
ไอ้ ฉันมีเรื่องให้ฟัง
เรื่องอะไรอะ
เมื่อกี้มีคนโดนรถชนแก
รถชนเหรอ
เป็นผู้ชายและที่สำคัญนะกล่องมาม่าเส้นมาม่ากระจายเต็มถนนเลยแกไม่รู้ว่าเขาจะเป็นไงบ้างอะ
กล่องมาม่างั้นเหรอ
กล่องมาม่า
ชอบ ชอบ ชอบ
ไอ้ ไอ้ ไอ้
ยายอาย
มาเอาเอกสารแล้วแก
ใช่เตรียมไปดูงานอะ
ไปดูงานที่สิงคโปร์ตั้ง3 เดือน โหฉันคงเหงาแย่เลยแต่ก็ดีหน่อยเผื่อแกทำใจได้บ้าง เผื่อจะได้แฟนใหม่เป็นหนุ่มสิงคโปร์
ขอบใจมากนะยายอาย แต่ ตั้งแต่วันนั้นน่ะ ฉันตามหาเขาตามหาเท่าไหร่ก็ตามหาไม่เจอมันคงเป็นความผิดของฉันเองแหละฉันน่ะน่าจะเข้าใจแล้วก็อดทนเขาให้มากกว่านี้อ่ะ ชอบอยู่ไหนอะชอบ ชอบชอบ ชอบ ชอบ ชอบชอบอยู่ไหนชอบ ไม่รับเลยอะชอบ เฮ้ย โอ๊ย ชอบ ชอบอยู่ไหนอะ ชอบหายไปไหน ชอบชอบ แม่ ค่ะแม่
ไอ้นี่มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยชอบมันมาที่บ้านน่ะ แล้วมันก็เอาโฉนดที่ดินมาให้ มันบอกว่ามันไปปิดบ้านมาแล้วใส่เป็นชื่อแก มันบอกว่าถ้าเผื่อมันเป็นอะไรไปอ่ะ แกจะได้สบายมันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยไอ้
แม่ ฉันไปก่อนนะ มากอดหน่อย มีนะคะ
ของฝากนะอย่าลืม
จ้าไม่ลืมแน่นอน
ทางปลอดภัยจ้ะ
จ้ะ
โอ้ยไอ้ซังเพื่อนสาวกลับมาแล้วเหรอ เป็นไงบ้างเนี่ยและที่สำคัญของฝากไอตา
ซื้อมาแล้วแต่ลืมไว้บ้านจ้า เดี๋ยวค่อยนอกรอบเนาะ
อืม เออแล้วนี่ แกทำใจได้หรือยังเนี่ย
ก็ นิดนึงอะแกฉันก็ยังคิดถึงเขาอยู่นะ ตามหาเท่าไหร่ก็ตามหาไม่เจออะ
โอ๊ย ฉันไม่ได้ถามแกเลยงั้นเอางี้ไปกินข้าวที่แคนทีนกันแกคงคิดถึงอาหารไทยแย่เลย ไป มาเลย
โอ้ยใจเย็น
เนี่ย แกรู้ไหม3 เดือนอะไม่มีใครเมาด้วยเลยเหงาปากมาก
แหมก็เพื่อนฉันขี้เมาสุดๆไปเลยไง
นี่ไอ้ที่สำคัญนะตอนนี้บริษัทเราอะมีเชฟใหม่แล้วจ้าหล่อเก่งทำอาหารอร่อยด้วย
ไอ นี่ใครทำอ่ะ
เชฟ
เชฟทำเหรอเชฟไหนอ่ะเชฟอยู่ไหน บอกมาสิไอ
เชฟอยู่นู่น
อยู่นู่นใช่ไหม เอามาม่านึ่งจานนึงค่ะ
ได้เลยครับรอสักครู่นะครับ ไอ้
ช็อป
ไอ้จริงๆด้วย เดี๋ยวก่อน ไอ้มาอยู่ที่นี่ได้ยังไงเนี่ย
ช็อปหายไปไหนมาเกิดอะไรขึ้นกับช็อป ไอ้ตามหาช็อปตั้งนาน ช็อป
เดี๋ยวก่อนไอ้ใจเย็นก่อน จะให้ช็อปตอบคำถามไหนก่อนดีเนี่ย
ผมเป็นคนพาเขาไปรักษาตัวเอง
ผู้จัดการ นี่เกิดอะไรขึ้นกันคะเนี่ยช็อปผู้จัดการ
คือว่า ผมเป็นคนขับรถชนเขา เขาไม่ได้สติจำอะไรก็ไม่ได้เลย พอฟื้นขึ้นมาเขาก็เรียกหาแต่ชื่อคุณ แล้วผมก็เพิ่งมารู้ว่าคุณน่ะคือแฟนของเขา และเขาเนี่ย ทำอาหารเก่งมากเลย
ผมก็เลยขอคุณฟุกมาเป็นเชฟที่นี่เผื่อว่าสักวันหนึ่ง จะได้กลับมาอยู่ข้างๆไอซ์ไง
ผมว่ามาม่านึ่งของคุณเนี่ยเป็นที่โด่งดังไปทั่วเลยนะครับ
ก็คงเป็นเพราะว่าผมทำมาม่านึ่งขายตอนเย็นทุกวัน ตอนแรกก็กะว่าจะทำเป็นรายได้เสริมแต่ตอนเนี้ยกลับกลายเป็นรายได้หลักไปแล้ว
ช็อป ไอขอโทษช็อปนะคะ ขอโทษทุกอย่างเลยอะ เรากลับมาเริ่มต้นใหม่ได้ไหม นะคะ
เริ่มต้นใหม่อะไรกันไอซ์ ช็อปอะไม่เคยหยุดรักไอซ์เลยนะ เพราะฉะนั้น จะไม่มีการเริ่มต้นใหม่อะไรทั้งสิ้น
ไอ้ เชฟช็อปอะเป็นแฟนแกเหรอ
ใช่แฟนฉันเองอะ
ฉันเกือบจีบแล้วไหมล่ะทั้งหล่อแล้วก็เก่งด้วย
ดีใจกับคุณสองคนด้วยนะครับ
ลูกค้ามาแล้ว มาเดี๋ยวไอช่วย
ฉันเอาฉันเบอร์หนึ่งค่ะมาม่านึ่งมาม่านึ่งอย่าแซงจ้า
ได้ครับ มาม่านึ่งได้ทุกคนครับรอสักครู่นะครับได้แล้วครับมาม่านึ่งยืนกินได้กินทุกคนนะครับ
ครับ
ครับ ไปเบิ่มนะจัดไป เอาไปเลย
อร่อยก่อนนะ ยอดโอ้ยไวเกิน หมดแล้ว ตั้งใจเย็นเดี๋ยวติดคอ อร่อยจริงอร่อยจริง
มาม่าหนึ่งของโปรดหลังเลิกงาน
เห็นทุกคนกินอร่อยแบบนี้ เราก็มีความสุข
น่ารักที่สุดเลยแถมยังเก่งด้วย
คุณจะเอาเงินในซองทำบุญเนี่ยมาจ่ายไม่ได้
เดี๋ยวป้าอนุโมทนาสาธุด้วยนะ
อนุโมทนาบุญนะคะ
ขอให้สมหวังนะคะ
หน้าคุ้นๆจริงๆนะ
พวกหลอกลวงต้มตุ๋น
แต่ฉันก็จ่ายเงินเธอนะฉันไม่ได้มาขอกินฟรี
ฉันไม่ขายให้คุณแล้วค่ะ
สาธุ อนุโมทนาบุญนะคะ
ค่ะ
อิ่มบุญจริงๆเลย
ขนมจีนชุดหนึ่งค่ะ
จ้ะ นี่จ้ะ
เท่าไหร่คะ
20จ้ะแต่เดี๋ยว ป้าไม่รับเงินหรอกจ้ะป้าให้ทานฟรีเห็นหนูนุ่งขาวห่มขาวมา ชวนเขาทำบุญเหรอจ๊ะ
ใช่ค่ะที่วัดป่าตาลนี่เองค่ะ
จ้ะ เดี๋ยวป้าอนุโมทนาสาธุด้วยนะ นี่จ้ะ
เจริญเจริญนะคะป้าขอให้ขายดีนะคะ
จ้า สาธุ
ค่ะ ร่วมทำบุญด้วยกันไหมคะ
ได้จ้ะ
ขอให้บุญที่ทำในวันนี้ ให้ฉันสวย ฉันรวย สวยวันสวยคืน มีผัวไวๆด้วยเถิดสาธุ
ขอให้สมหวังนะคะ
หน้าคุ้นๆมันเคยเจอที่ไหนมาก่อน
เราไม่ได้รู้จักกันคงจำผิดคนแล้วค่ะ
หน้าคุ้นๆจริงๆนะ เคยเห็นที่ไหนมาก่อนเลยอะ
เท่าไหร่คะ
ไม่เป็นไรค่ะ ฉันให้กินฟรีไม่คิดเงิน ดูท่าทางแล้วเนี่ย คุณน่าจะเดินรับบริจาคมาตั้งไกล อ่ะ นี่ค่ะ ฉันแถมขนมให้ด้วย ถือว่าช่วยๆกันนะคะ ฉันเนี่ยก็พลอยจะได้บุญไปด้วย สาธุ
ขอบคุณมากๆนะคะ
จ๊ะ ออกจากคุกแล้วเหรอ นี่นุ่งขาวห่มขาวบวชจริงหรือบวชปลอมอะ
คนแบบฉันเนี่ยนะจะเข้าวัดเข้าวาที่เห็นเนี่ยอาชีพเดิมทั้งนั้น
โห เพิ่งออกจากคุกมาแกยังกล้าทำวิธีแบบนี้อีกเหรอ นี่ระวังนะเว้ยจะได้กลับเข้าคุกมาอีกรอบอะ
คราวนี้ฉันเนียนไม่มีใครจับได้หรอกนะ
ขอให้เป็นอย่างนั้นเถอะจ้า
ไปนะ
เชิญจ้าแม่ชี
ร่วมทำบุญด้วยกันไหมคะ
อ๋อ ได้จ้ะ สาธุขอให้ฉันขายดีๆด้วยเถิด มัน
เจริญเจริญนะคะ
ใช่ปะวะ หายไปไหนแล้วเนี่ย อ๋อ นี่ 18 มงกุฎที่ออกข่าวตอนเช้านี่นะเฮ้ยเสียดายที่ฉันตามไปไม่ทันไม่งั้นนะฉันได้เปิดเผยโฉมหน้าไปบอกชาวบ้านชาวช่องละว่าจะได้ไม่ต้องโดนหลอกเฮ้ย ไม่ได้การละตามไปดีกว่า
นี่ค่ะ40 บาท
40เนาะ อ่ะนี่จ้ะ
นี่คุณทำแบบนี้ไม่ได้นะคะคุณจะเอาเงินในซองทำบุญเนี่ยมาจ่ายไม่ได้ฉันไม่ขายให้คุณแล้วค่ะพวกหลอกลวงต้มตุ๋น
นี่เดี๋ยวฉันก็จ่ายเงินเธอนะฉันไม่ได้มาขอกินฟรีเอาไปแล้วเอาชาเย็นฉันมาเร็ว
ฉันไม่ขายค่ะ
ๆเร็วเอามา
ไม่ค่ะฉันไม่ขาย
นี่คุณอย่าไปขายคนนี้นะคนเนี้ยมันเป็นพวก18มงกุฎที่เพิ่งออกจากคุกมาฉันเพิ่งเห็นข่าวตอนเช้า ไม่รู้ว่าเอาเงินในซองเนี่ยจ่ายไปหรือเปล่า
ใช่ค่ะฉันก็เห็นว่าผู้หญิงคนนี้เอาเงินในซองออกมา
เฮ้ยทำแบบนี้ได้ยังไงอ่ะ
อย่ามาพูดมั่วๆนะไม่กองไม่กินมันแล้วไม่ขายก็ไม่ต้องขาย
เฮ้ย
ร่วมทำบุญด้วยกันไหมคะ
เฮ้ยนี่แกที่คนในชุมชนก็ตามหาตัวกันนี่หว่า
ไม่ใช่ผิดคนแล้ว
แกอย่ามาโกหกฉันนะฉันไม่ได้โง่ไอ้พวก18มงกุฎคนในชุมชนแถวเนี้ยเขารู้กันหมดแล้วนี่เลยเฮ้ย
โอ๊ยปล่อยฉันนะฉันไม่ใช่โอ๊ย